ครับ จากที่อื่นมาครับ แต่อันนี้มันตัวน้อย มันใหญ่
โหนั่งเหมือนกันนะพี่ละ
แต่มันตัวน้อยนะ ใช่ครับ ที่จริงมันมันต้องใหญ่กว่า
มันใครลงแต่เจ้าเนี่ย
ใหญ่ๆซะเหมาะ ถ้าหาใหญ่แล้ว ลิ้นมันจะเป๊ะเนาะ นี่มันถ้ามันลงนี่เราก็
อืม
ลงแถว
อันนี้ใส่อ๋อ เออ
มันจะบินหมด
มันบินมันบินมันบินเขาต้องสายมันมั้ง
ก่อนน้อยครับ แต่ก่อนก่อนอยู่ลำพูนนะมันจะโตมากเอง
ใครลงไงพระเจ้า
อืม
นั่น นั่นเออนั่นนั่น นั่นนั่นช่วยกันของตัวเลย
อันนี้กะ
เอาไปยี่อะไรครับ
อันนี้ไว้ทอดหมดนะ
ทอดน้ำพริกทำได้เหรอ
แต่ถ้าชอบก็ทำได้อยู่ครับ มือนี่เราเลย
เอาเลยพี่หยิบเลย อะไรเนี่ย เสร็จโจร
ทำเนาะ โอ้นักเหมือนกันเนาะ
ก็ว่า
นอกจากต้นราชพฤกษ์นี่มันกิน
ต้นมะตันนี่นะ
อืม
ต้นมะตันก็
ไข่มดแดงก็ได้แค่นี้อ่ะ
อันนี้ไข่มดแดงก็ได้ครับ
นักอะ
โอ้นี่จะอะไรโอ้นี่
มันที่ไทยวะ
เอาพี่เอาเอา
ปั่นมันก็กิน
มันลมอย่ามันเลยบอก
แม่
มันลม มีใบนั่งนัก
สมัยใหม่ละ
เอาไฟมาจากไหนครับนี่
สิบกัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานะพี่เอาเนอะ
ครับ
เอาเลยครับ
เอาเอาอะ
มันบินนี่คืออย่างอ่ะมันนูนนะครับ
เออ
สามก็
มันสามอ่ะที่เดียวพูดสนอ่ะ
ครับ
ใส่อย่างใส่
ถ้ามัน
น้องคุณกับน้องราชพฤกษ์อ่ะเดียว